สวัสดีครับวันนี้ผมกลับมาที่สวนยางสวนนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าท่านเคยดูคลิปก่อนนะครับ เจ้าของสวนยางโทรหาผมว่ามีปัญหาคือกรีดยางไม่ออก กรีดยังไงน้ำยางก็ไม่ออกทั้งที่สวนติดกันคือสวนนี้นะครับปลูกพร้อมกันน้ำยางไหลดีเปอร์เซ็นต์ยางก็ดีแต่สวนนี้ไม่ออกเลยนะครับ ห่างกันแค่นี้แค่ถนนนะครับแต่สวนนี้มีที่มาที่ไปหลายอย่างที่ผมสอบถามคลิปก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้ยาฆ่าหญ้าใช้สารนั่นสารนี่จนต้นยางโทรมนะครับเปลือกยางดำเปลือกยางแข็งกรีดไม่ออก ผิดกับสวนนี้ นะครับไม่ได้ใช้สารเร่งไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะครับแต่ปลูกพร้อมกันผลผลิตต่างกัน ผมเลยมาแก้ปัญหาให้ลองใช้ซุปเปอร์รวยนะครับท่านย้อนไปดูคลิปก่อนนะครับทั้งที่พื้นที่เดียวกันปลูกพร้อมกัน ต้นยางสภาพต่างกัน คนละแบบคนละเรื่องนะครับแต่วันนี้ผมกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะผมให้ซุปเปอร์รวยไปลองใช้ดูนะครับผลที่ออกมาประทับใจ น้ำยางไหล กรีดมีดเดียวได้ครึ่งถ้วยแล้วนะครับทุกวันนี้แต่ก่อนกรีด3มีดยังไม่ถึงครึ่งถ้วยนะครับสวนยางสวนข้างๆเริ่มถามแล้วทำไมน้ำยางมันออก ทั้งที่แต่ก่อนสวนนี้นะครับ ไม่ออกสวนนี้ออกนะครับแต่ก็ออกตามปกติ แต่ทีนี้สวนนี้ใช้ซุปเปอร์รวยนะครับ สวนนี้ก็เลยตกใจเพราะปกติขายยางเขาไปขายพร้อมกันเขาเป็นพี่น้องกันนะครับเขาก็จะรู้ว่าสวนเขาได้ยางเท่าไหร่สวนนี้ได้ยางเท่าไหร่ตกใจนะครับว่าสวนนี้ทำไมยางออกเยอะจังเลยได้เยอะ สวนนี้ก็บอกว่าใช้ซุปเปอร์รวยเนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าคุณไม่ลองใช้ซุปเปอร์รวยคุณก็จะไม่รู้ว่าความต่างเป็นยังไงคุณอาจจะเคยใช้สารเร่งยี่ห้ออื่นใช้ ยาทาหน้ายางยี่ห้ออื่นมีเป็นร้อยมีเป็นพันยี่ห้อผมไม่กล้าล่วงว่าของใครดีที่สุดแต่ของผมผมรับประกันทุกขวดว่าใช้แล้วถ้าน้ำยางไม่เพิ่มขึ้นผมยินดีคืนเงินเต็มจำนวนพิสูจน์ แค่ขวดเดียวนะครับขอความไว้ใจคุณใช้แค่ขวดเดียวของเราไม่เหมือนยี่ห้ออื่นผมบอกเลยสูตรของเราไม่เหมือนยี่ห้ออื่นเรามีนักวิชาการมากกว่า10ชีวิตลองผิดลองถูกมา 7-8 ปีกว่าจะผลิตซุปรวยออกมาให้ใช้นะครับเรามี3สูตร เพราะว่าแต่ละสูตรอ่ะมันจะเหมาะสมกับต้นยางแต่ละช่วงอายุวัยนะครับสูตรหนึ่งของผมเหมาะสำหรับต้นยางอายุไม่เกิน10ปีอายุต้นยางนับยังไงนับตั้งแต่วันปลูกนะครับไม่ใช่นับตั้งแต่ตอนกรีดยางนับตั้งแต่วันปลูกสูตรหนึ่งสำหรับต้นยางอายุไม่เกิน10ปีเหมือนยางอ่อนยางเปิดใหม่ใช้สูตรหนึ่งนะครับสูตร2สำหรับต้นยางอายุ10ปีถึง18ปีนะครับถ้าเป็นสูตร3สำหรับต้นยางอายุ18ปีถึง30ปีจะเข้มข้นหน่อยเพราะว่าต้นยางเหมือนมนุษย์นะครับช่วงอายุวัยเขาต้องการฮอร์โมนสารอาหารต่างกันเราถึงทำ3สูตรนะครับ อยากให้คุณลองใช้นะครับของผมไม่เหมือนยี่ห้ออื่นของผมมีส่วนผสมยาบำรุงต้นยางใช้แล้วไม่มีผลเสีย มีแต่ผลดีขอแค่คุณใช้ถูกวิธีทำไมผมเน้นว่าขอให้ใช้ถูกวิธีผมต้องบอกก่อนนะครับเท้าความ เหมือนลูกค้าท่านหนึ่งนะครับใช้แล้ว มีผลเสีย ใช้แล้ว เกินขนาดผมต้องบอกว่า ของอะถ้าใช้ถูกวิธีนะครับไม่ใช้เกินขนาดมันจะมีผลดีแต่เมื่อไหร่เราใช้เกินขนาดมีผลเสียแน่นอนเหมือนยาบำรุงผมต้องบอกก่อนยาบำรุงอะเขาให้กินวันละเม็ดนะครับกินวันละเม็ด มันจะมีคุณนะครับบำรุงร่างกายแต่เราอะไปกินวันละ20 เม็ด กลายเป็นโทษนะครับ ซุปเปอร์รวยเหมือนกันเป็นสูตรเข้มข้นนะครับขวดแค่นี้ใช้ได้ 2,000 ต้นขอแค่คุณใช้พู่กันเล็กๆจุ่มแล้วก็ป้ายรอบเดียว แต่บางคนเคยใช้ยี่ห้ออื่นใช้แปรงขนาด3 นิ้ว4 นิ้วจุ่มแล้วก็ป้ายโอ้โหอันนั้นมันเกินขนาดไป จากที่ได้ 2,000 ต้นได้แค่100 กว่าต้น เหมือนเรากินยาเกินขนาดนะครับขอให้ใช้ถูกวิธีแค่นั้นเองใช้ทาเดือนละ 1-2 ครั้งนะครับ ทำไมผมถึงว่า 1-2 ครั้งห้ามเกินเดือนละ2 ครั้งแต่ถ้าน้ำยางลูกค้าออกดีทาเดือนละ1 ครั้งก็พอนะครับแต่ถ้าน้ำยางออกแล้วไม่สม่ำเสมอค่อยทิ้งระยะห่างสัก15 วันทาครั้งหนึ่งหรือ20 วันทาครั้งหนึ่งทาวันไหนทาวันพักหน้ายางหรือก่อนกรีดยาง1 วันแค่นั้นเองวิธีใช้ขอให้ใช้ถูกวิธีผมรับประกันได้ผลแน่นอน ผมขายมาเกือบ10 ปีแล้วครับซุปเปอร์รวยถ้าของไม่ดีจริงยอดขายไม่เพิ่มขึ้นทุกปีผมไม่ได้โฆษณาเยอะครับ ขอแค่คุณเปิดใจใช้แค่ขวดเดียว ถ้าใช้ไม่ดีโยนทิ้งถ้าใช้ดีรบกวนนะครับบอกต่อพี่บอกต่อเพื่อนบอกต่อน้องทุกวันนี้สวนข้างๆนะครับ ซื้อซุปเปอร์รวยผมไม่ใช้แล้ว เห็นความเป็นจริงนะครับไม่ต้องขายฝันไม่ต้องพูดว่าตัวเองดีไม่ต้องพูดว่าสินค้าเราเลิศหรูอันดับหนึ่ง เห็นผล จากสวนข้างๆเองนะครับเขาเป็นของพี่น้องกันเป็นพี่กับน้อง แต่ก่อน นะครับ ไม่ได้น้ำยางเลย เดี๋ยวนี้น้ำยางมากกว่าสวนนี้แล้ว ทุกวันนี้สวนนี้ซื้อซุปเปอร์รวยไปใช้แล้วขอให้คุณได้ลองเปิดใจนะครับผมไม่ได้ว่าของผมดีที่หนึ่งแต่ของผมทำมา สุดความสามารถที่ผมจะทำได้ผมก็เป็นลูกชาวสวนยางคนหนึ่งนะครับอาชีพชาวสวนยางผมต้องบอกเลย ว่าเป็นอาชีพที่เห็นใจไม่ใช่ว่าปลูกยางปีหนึ่งแล้วได้กรีดเลยเราต้องปลูก5 6 7 ปีกว่าจะได้กรีดนะครับเราไม่ทำร้าย ชาวสวนยางด้วยกันแน่นอนนะครับ ขอบพระคุณครับลองเปิดใจดูถ้าใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจเดี๋ยวมีแอดมินคอยตอบสินค้าเราเก็บเงินปลายทางนะครับไม่ต้องโอนตังมาตอน สินค้าถึงหน้าบ้านค่อยจ่ายตังลองเปิดใจกับซุปเปอร์รวยดูและท่านจะไม่ผิดหวังผมการันตีเหมือนเดิมถ้าใช้แล้วขวดเดียวน้ำยางไม่เพิ่มผมยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับขอบคุณมากครับ